สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับ Cranberry Shortbread Cookie นะคะเป็นคุกกี้ที่เนื้อเบาๆนะคะแล้วก็ร่วนเล็กน้อยนะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะเปิ้ลใช้แค่พายซิลิโคนแล้วก็ใช้มือนวดนะคะเราสามารถกดเป็นทรงนะคะด้วยพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์ก็ได้นะคะหรือจะปั้นเป็นก้อนกลมๆแล้วใช้ส้อมกดด้านบนก็ได้ค่ะในอ่างผสมนะคะเป็นเนยนิ่มนะคะ เกลือค่ะ ถ้าใช้เนยเค็มให้ตัดเกลือออกนะคะ ไข่แดงหนึ่งฟองค่ะใช้เฉพาะไข่แดงนะคะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะสามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการผสมก็ได้นะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดี ตอนนี้นะคะทุกอย่างเนียนเข้ากันดีแล้วนะคะจากนั้นเราจะร่อนส่วนผสมที่เป็นของแห้งลงไปนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ นมผงสำหรับทำเบเกอรี่ค่ะไม่มีสามารถใช้คอฟฟี่เมดหรือวิปปิ้งครีมผงได้นะคะหรือสามารถใช้ผงคัสตาร์ดก็ได้นะคะแป้งข้าวโพดค่ะ สามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการผสมก็ได้นะคะแป้งจะมีลักษณะร่วนนะคะแต่นิ่มนะคะไม่ติดมือนะคะไม่แฉะ เมื่อเรานวดจนเข้ากันดีแล้วนะคะเปิดแป้งค่ะเนื้อโดจะเป็นประมาณนี้นะคะเขาจะนุ่มๆร่วนๆนะคะ จากนั้นเปิ้ลจะใส่แครนเบอรี่สับค่ะ โรยให้ทั่วๆเลยนะคะใช้นิ้วกระจายตัวแครนเบอรี่ด้วยนะคะ เพราะว่าแครนเบอรี่ที่สับเนี่ยบางทีเขาเนื้อติดกันเล็กน้อย ค่อยๆใช้ปลายนิ้วคลุกค่ะ ให้เนื้อเขากระจายทั่วๆอย่าเพิ่งนวดนะคะใช้ปลายนิ้ว คลุกก่อนนะคะเนื้อแครนเบอรี่จะได้กระจายทั่วนะคะไม่ติดเป็นก้อน จากนั้นเราจะแช่โดในตู้เย็นค่ะเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะอย่างต่ำ หรือข้ามคืนก็จะยิ่งดีนะคะจะทำให้คุกกี้เนี่ยหอมนะคะแล้วก็รสชาติเข้าเนื้อมากขึ้นค่ะ เราสามารถเก็บโดแช่ไว้ในตู้เย็นได้นะคะก่อนการขึ้นรูปและอบนะคะเป็นระยะเวลาสามวันนะคะ หรือแช่ช่องแข็งเอาไว้ได้ประมาณสามเดือนค่ะ ตอนนี้ก็พักโดครบเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันนะคะ วันนี้เปิ้ลจะขึ้นรูปในพิมพ์ขนมไหว้พระจันทร์นะคะ กดเป็นลายน่ารักน่ารักนะคะ สามารถปั้นเป็นก้อนแล้วใช้ส้อมกดด้านบน แล้วก็อบเอาก็ได้นะคะ เปิ้ลจะขึ้นรูป ก้อนละ ยี่สิบ กรัมนะคะ จะได้ทั้งหมด ยี่สิบสอง ชิ้นสำหรับสูตรนี้นะคะ ก้อนละ ยี่สิบ กรัมนะคะ ก็จะได้ชิ้นประมาณนี้นะคะ ไม่หนามากนะคะ เราก็ไม่บางมากนะคะ จะทำขนาดใหญ่กว่าที่เปิ้ลชั่งก็ได้นะคะ แต่เปิ้ลอยากได้ขนาดนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ กรัมนะคะ เปิ้ลก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ เอาพิมพ์นะคะ ครอบแล้วกด ก็จะได้แบบนี้นะคะ เป็นลายแอปเปิลน่ารักน่ารักนะคะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วทั้ง ยี่สิบสอง ชิ้นค่ะ จากนั้นเปิ้ลจะนำคุกกี้เข้าแช่เย็น ยี่สิบ นาทีค่ะ ระหว่างที่เรานำคุกกี้เข้าแช่เย็นนะคะ ให้วอร์มเตาอบเตรียมเอาไว้เลยค่ะ เปิ้ลแช่คุกกี้ครบเวลาแล้วนะคะ เราก็วอร์มเตาอบเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราจะนำคุกกี้เข้าอบทั้งที่เย็นๆเลยนะคะ คุกกี้อบสุกออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้คุกกี้จะยังคงมีความนิ่มอยู่ค่ะ เราจะพักนะคะบนถาดอบจนเย็นสนิทดีนะคะ ค่อยย้ายไปวางบนตะแกรงหรือจัดเก็บค่ะ